กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ ตอนนี้เข้าสู่กับช่องมิสกี้เมาส์กับคู่หูสุดเกรียนอย่างเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเล่น Dead Rails หรือว่าฮันฟารางตายกันนั่นเองนะ วันนี้ผมก็จะมาทำภารกิจโดยไม่มีใครตาย ซึ่งผมจะเล่นไปภายในเป็นโหมดม้ากันนั่นเอง ครับคนงั้นเราจะมาดูกันว่าเราจะผ่านหรือเปล่า พี่คุณพร้อมไหม งั้นเราไปลงม้ากันไหม ลงโหมดม้าเลยก็ได้ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือพี่ผมเองครับ ผมก็จะเข้ามานะ เนี่ยครับขี่ม้า เขาทำไมอ่ะเดี๋ยวออกแป๊บเดี๋ยวออก ลืมปรับเนี่ย ถ้าทุกคนสงสัยว่าทำไมผมยังไม่มีอาชีพม้าสักทีตอนนี้ผมมีแล้วนะแต่ผมขี้เกียจหยิบออกมาใช้เดี๋ยวผมไปหยิบมันออกมาปั๊บ ตอนนี้ผมก็มีอยู่ทั้งหมดเลยนะส่งมันแดงนะทุกคนถ้าเราตายก็ปิด คลิปนะทุกคนหรือถ้า คือผมหรือถ้าเราไม่ตายเลยก็ไม่ปิดคลิปนะครับ ก็ผมก็ จะพยายามไม่ให้ตาย เพราะว่ามันเป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่มากครับทุกคน คือผมยังไม่เคยทำภารกิจนี้สำเร็จสักที เข้าใจไหม
เราตายตลอดเราโดนแวมไพร์กัด
ใช่ เราตายตลอดนะทุกคนแต่ว่า คราวนี้ผมมีประสบการณ์ที่โดนพวกหมาป่าไฮเปอร์นั้น
พวกชนเผ่าแวมไพร์
ลุมกระทืบนะครับทุกคน
ใช่เราต้องใช้เพื่อนม้าเรา เราต้องใช้เพื่อนม้าเรา
ผมอะไรจะบอกโหมดม้านี่คือวิเศษมากครับ
ม้าขี่ม้า
ม้าขี่ม้าด้วยนะครับ
มนุษย์ทิ้งพวกเราไว้ข้างหลัง ทำไมวะ
แสดงว่าเราสามารถถีบมนุษย์ได้นะครับทุกคนงั้น
เออพี่คุณสีอะไรพี่คุณตัวสี
เอ้ย
เอ้ยอย่าแย่งผม
พี่คุณฟังนะพี่คุณตัวสีอะไร พี่คุณตัวสีน้ำตาลคิดตัวสี
ไม่ใช่ตัวสีดำไม่ใช่ตัวสี น้ำตาล
น้ำตาลเหรอ
เออพี่คุณตัวสีอะไร
น้ำตาล
น้ำตาลหมดเลยเหรอ
<laughs> ห้ามตายนะ
น้ำตาลเข้มหรือน้ำตาลอ่อน
น้ำตาลเข้ม
นี่คือน้ำตาลอ่อนแล้วใครจะเก็บ
พี่คุณเก็บดิ โอเคนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะ วันนี้ผมก็จะมา
ผ่านไม่ต้องซื้อหรอกมั้ง
เล่น Dead Rails นั่นเองนะทุกคนมาเอาทับก่อนมาเอาทับ
งง
ยิงสโลว์ให้แล้ว ครับผมก็ จะเดินทางไปแบบนี้และความเร็วครับถึงเข้ากับม้าครับอาชีพนี้ครับ
ไม่ถึงม้าเร็วกว่าม้าปกติเร็วกว่า
อาชีพอันนี้นะครับหาได้เฉพาะช่วงนี้เป็น
มันมีวิธีทำให้เราหนีได้
ช่วง 7 เมษายนนี้ช่วงตอนที่มันจะถูกเอาออกมาแล้วถ้าทุกคนดูคลิปนี้ไม่ทันถือว่าพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟน Free Fire นะครับเป็นแฟนตัวยง Free Fire ผมก็จะลงวันศุกร์นะครับ ผมก็จะทำ Roblox กับ Free Fire Roblox นี่ก็จะลงวันอังคาร Free Fire ก็ลงวันศุกร์นะครับส่วนตัวเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับก็เป็นแบบ
นอนเล่นเกมเดียว
ก็เป็นการ คิดคอนเทนต์นะครับนอนคิดคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ
ไม่นอน เล่นเกมแน่นอน
<laughs> ใช่นอนเล่นเกมอยู่นะครับ ตอนนี้ครับผมก็พูดเสียงดังหน่อยนะครับเพราะว่า คลิปที่ผมอัดมาแล้วผมไปดูครับเสียงเบาเบาผมเลยต้องพูดเสียงดังแบบนี้นะนั่นแหละ ถึงว่าจะรบกวนข้างบ้านไปหน่อยก็เถอะไม่นะคน YouTube มันอยู่ในสายเลือดอ่ะ
ดังแต่อยู่ ดังแต่ดังอยู่ในประมาณแบบพอดีนะเข้าใจไหม
ใช่ ใช่ทุกคน ความเป็น YouTube มันอยู่ในสายเลือดอ่ะ
แล้ว
อะไรเหรอ
ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย
ไม่มีหรอกอุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ย
เราเจอ ด็อกกี้นะทุกคนเราจะ
ไอ้หมาน้อยหมาน้อย
แ
ไอ้หมาน้อย
ล้วออกไปจากด็อกกี้ก่อนนะครับ
ออกก่อนเดี๋ยวมันเห็นไอ้พวกเนี่ยมันสายตาสั้น
ใช่พวกนี้มันสายตาสั้น
ยกเว้นหัวหน้ามันหัวหน้าแม่ง
หัวหน้าสายตายาวมากเลยอ่ะ
ใช่ถ้าไหนอยู่ใกล้ๆมันยังมองเห็นเราอ่ะ
ใช่ทุกคนผมไม่ได้จะบอกครับ ว่า
เอ้ยพี่อย่าเพิ่งเลี้ยวเข้าไปเดี๋ยวมันเห็นนะเว้ย
จะ มีการ Roblox เฮ้ยอะไรนะ
เข้าไปใกล้ๆเดี๋ยวมันเห็น
เดี๋ยวนะ Free Fire มีการแจกชุดฟรีด้วยนะครับ ขอแค่คุณเล่นกับเพื่อนแค่เกมเดียวชุด สงกรานต์ Free Fire บิดมันซาน เราก็จะได้รับชุดฟรีไปเลยเป็นชุดที่เท่มากนะทุกคนซึ่งผมก็ยัง
เออนั่นเขียวนั่นเขียวนั่นเขียว
ไม่ได้นะ
นั่นเขียวนั่นเขียว
อะไร
ถ้าเราตายแต่ตอนบุกหมู่บ้านครั้งแรกนี่ถือว่าผิดคลิปไหม
อ่ะฮะ
นี่ถือว่าผิดคลิปไหมถ้าเราตายตั้งแต่ตอนนี้
เออว่ะ
นี่ถือว่าผิดคลิปไหม
แต่ ได้ซื้อปืนมาไหม
ซื้อนี่ปืนพก
เอ้ยแต่ลืมซื้อปืนมาเริ่มต้นเกมอ่ะ
เออ
โอ้
เป็นม้าที่ถือปืนได้
หมาถือปืนได้หมวดนี้ครับซอมบี้จะฉลาดนิดหน่อยนะ
ใช่ไม่ผู้พัฒนาเขาปรับให้มันฉลาดขึ้นตอนแรกมันโคตรโง่เลย
ฉลาดกว่าเยอะเลยทุกคน ใช่ครับตอนแรกเอ้ยไม่
นะ
ตอนแรกมันโคตร hyper เลยนะครับ
เอ้ยข้างหลังนี่
ทุกคนระวังด้วยครับซอมบี้พี่เขียวทุกคนเจอพี่เขียว
แต่เราไม่เจอกับเขา
นี่แหละ ทุกคนพี่เขียวก็ตีผม
มาแล้วนี่
ผมเลือดลดอ่ะแล้วโหมดนี้มันไม่สามารถฮิว
ไม่ผู้พัฒนาเขาแก้ใหม่แล้วมันฮิวเลือดไม่ได้แล้วเหรอเดี๋ยวนี้ถ้าไม่ฮิวเลือดต้องกินน้ำมันงูไม่ต้องใช้ผ้าพันแผลเอา
ใช่ทุกคน ใช่ครับมันไม่สับ
เราบอกโคตรแซด
บอกเลยโหมดนี้สำหรับ
โคตรแซด
คนไฮไลท์นะครับหรือว่า ถ้าทุกคนอยากให้ผมเล่นฝันร้ายบอกไม่ได้เลยครับผมจะเล่นฝันร้าย ภายในเวลาครึ่งชั่วโมง ซึ่งถ้าผมอ่ะผ่านนะจริงๆนะผมก็จะใช้เวลาแวะหมู่บ้านนะครับแต่ที่จริงนะผมก็ไม่ได้แวะนะ คือผมก็แวะหมู่บ้านนะครับเพราะว่าการแวะหมู่บ้านเนี่ยมันจะเป็นการเตรียมของที่ดีที่สุดแต่ถ้าทุกคน ไม่พอที่กำลังจะพร้อมนะครับก็อย่าเพิ่งบุกนะครับเพราะว่าการบุกหมู่บ้านนะครับเราต้องมีของพร้อม
แต่เราจะบุกไง แล้วเดี๋ยวถ้าเราไม่บุกหมู่บ้านเรา ก็จะไม่มีเงินพอเราไม่มีเงินเราก็จะไปซื้อปืนหรือซื้อชุดเกราะที่เราต้องการได้
ใช่เราต้องบุกหมู่บ้านไง
ตอนแรกเราจะเป็นต้องบุกแต่มันต้องมีคนที่แบบ ต้องมีคาวบอยอะคาวบอยแล้วหนึ่งคนแล้วก็คนที่ขายของ
ใช่ต้องมี ไม่จริงๆต้องมีคาร์บอยนะ เอ้ย ทีนี้ผมจะทำบั๊ก นี่คน บั๊ก เราจะวิ่งกันไปเลย ไม่
เดี๋ยวคิว รอเตียงเลย
อะไร ท็อตหล่นเหรอ ทุกคนช่วยแล้ว
เดี๋ยวนะเล่นตามเมื่อกี้ก็เจอคืนแวมไพร์
เออใช่
คราวนี้ก็คืนแวมไพร์เป็นไร
เออทุกคนเขาเป็นไรอ่ะคือเกมนี้ไม่อยู่สงบสุขเลยอ่ะ
คือแบบ เล่นคือคืนแวมไพร์มีโอกาสเกิดบ่อยสุดแล้วเหรอ ตอนเดินเท้าเนี่ย
ใช่เราตอนเรียนเท้ามันมีเกิด
ที่จะส่งแวมไพร์มาฆ่าพวกเราพวกนั้นเลย
ใช่
เหมือนเกมนี้เขาจะทำให้เรามืดน้อยลงใช่ไหมวะ หรือเท่าเดิม
คนผมเดินมานานแล้วนะไม่เห็นหมู่บ้านเลยว่าเขาเอาหมู่บ้านออกแล้วอะ
เอ้ยจะออกไปทำไมของดีๆจะออกไปทำไม
ทุกคนแวะบ้านนี้ก่อนไหม
มันบ้านหลังสีอะไร
ว่าเนี่ย
เออสีดำเอากระสุนปืนได้
สีนี้ ให้ขอ ปืน
เดี๋ยวบุก
ทุกคน
นี่
มันตี มัน
ตีแบบระยะไกล ตีแบบระยะไกล
ตีมัน เฮ้ยเจ๊เนี่ย มียาไหมมียาไหม มียามันจะตายแล้วเนี่ย
มันมีปืนไหมฉันจะเก็บปืนมาก่อนตอนเนี้ย
คนผมจะตายแล้วเนี่ย
เอ้ยอย่าตายนะเว้ยไม่งั้นเราไม่สำเร็จเกม
ถ้า
เลือดฉันเหลือเท่าไหร่
โอ้สีส้มอ่ะ
เลือดมันเขียวเลย
โอ้เลือดมันเขียวเลย ผม นี่เพื่อนทุกคน เห็น
ปืนอะไรปืนอะไร
มาเชอร์
เดี๋ยวเราแอบอยู่ในบ้านหลังนี้ก่อนนะ แต่ยังไงแวมไพร์มันก็วาร์ปเข้ามาได้อยู่ดีนี่หว่า
เฮ้ย ไปเอ้
อีแล้วไม่ไม่
ย เลือดผมซ่อมแล้วทุกคน
มาเดี๋ยวช่วยเอง เฮ้ยวาร์ปมาข้างหลังเหรอ เล่นไม่ซื่อนี่หว่า นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่
คนผมเจออะไรอีกแล้วโอ้ย ช่วยแล้ว
นี่แน่
มันตามผมมา มันตามผมมา
ทิ้งช็อตเลย
มาเชอร์ย่า โอ้ยล้าเสียกระสุนฟรีเลย ทุกคนพี่คุยเขาชอบร้าน
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนให้กำลังใจเล่นวิกฤตลดการลดตายแน่
นี่จะตายด้วยนะ แล้วตอนนี้ก็จะตายอยู่แล้วนะ
ใช่เลยเหลือนะ
ยังย้ายไปอีกเหรอ
ไปต่อเลยไม่ไปต่อเลยเอ้ยมีร้านยาไหมไม่ใช่ร้านยาบ้านะ
เฮ้ยร้านยา
ไม่ใช่โรงพยาบาลโรงพยาบาล วะ อะไรแล้วน่ะ
นั่นมัน
หมู่บ้านเหรอ
โอ้โหรัก
เฮ้ยหมู่บ้านใหญ่ว่ะ
เฮ้ยทุกคนหมู่บ้านใหญ่กว่าตีนะ มา
ไม่เห็นมีชื่อหมู่บ้านใหญ่
เก็บฟาเก็บท็อตให้หน่อยดิ เฮ้ยนี่
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
อู้ ขอว่ามันแพ้ด่วนๆ
เดี๋ยวเอาข้าวของมาดูก่อนพันแป๊บ
ขอว่ามันแพ้ด่วนๆ
พันก่อนพันก่อน
คนตอนนี้
เก็บอันนึงไว้ชุบแล้วชุบเก็บอันนึงไว้ชุบ
โอ้พวกคุณจะตายแล้วเนี่ย
เออลืมไปนี่หว่าเราไม่ได้จะทำเคสอันนั้นนี่หว่า
ใช่
อันนี้ของตัวเองอันนี้
โน่นที่โน่น มา
ไฟฉายฮะแล้วเกี่ยวสรุปมันเป็นท็อตหรือไฟฉาย
ไฟฉายขยายส่วน
เที่ยวพ่อกับแม่ไม่ส่งเงินมาจะมาจะถึงมาเองเหรอ
ก็จะมาเองนะ
ปวดจังเลยนะกินอะไรอะก็คือ
เราต้องใช้ปืนพก
มาทุกคนเราจะฆ่ามัน
ทำไมไม่บอกแม่ว่าจะกินอะไร
นี่เลย
เชื่อ ย่า ย่าย่าเอาทุกคนทำไมมัน ผมใช้มาเชอร์ไม่เป็นหรือเปล่าเนี่ยทุกคน โอ้โห แรงนะ แรงนะ แรงแรงแรง ระวังด้วยมันตีแรงอะโอ้โห ขวาง เฮีย
เดี๋ยวข้าจะหมดเดี๋ยวพูดแล้วกระสุนก็จะหมดแล้วนะ
กระสุนเหลือ14เนี่ย
เราว่าเราต้องเล่นตัวที่เราแบบตัวที่มันมองไม่เห็นเราอะถ้าเราสู้แบบทุกตัวแบบฆ่าทุกตัวแบบ
เฮ้ย
เลือดลมแล้วน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยโหโหโห เอ้ยไม่ ทุกคนสวยแล้ว
เราทำไม่ได้ไม่เชียว
ทุกคน แล้วภารกิจนี้ไม่สำเร็จ คือทุกคนจะทำไงดี
งั้นก็เอาเป็นว่าเปลี่ยนภารกิจมันผ่านดีไหม
งั้น คลิปนี้ไม่ต่อ EP สอนนะครับผมบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่เดี๋ยวมันยังไงนั่นเลยเดี๋ยวอัดต่อดิ
ใช่ใช่จริงด้วยว่ะ
อัดต่อก่อน
ใช่เดี๋ยวคนดูไม่รู้นะทุก
เดี๋ยวคนดูไม่กดเข้ามาดู2-3 นาที
นี่ไง คนมันทำไม่ได้อ่ะ อุ้ยคน สวยแล้วทุกคน
ตายดิ
ไม่มีกระสุน กระสุนกระสุนอยู่ใสกระสุนอยู่ใส คนมันไม่ให้เปิดแล้วทุกคนโอ้นี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง มันได้ขึ้นมาไหม ผมก็ตาย โอ้คนทำไงดี ผมตายนี่คือจบสิ้นเลยนะ แล้วผม
จบเริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ถ้าตายปิดคลิปเลยนะ
ไม่ปิดเราต้องตัดส่วนนั้นทิ้งแล้วก็ไปเริ่มใหม่กัน
โอ้ยขี้เกียจตัด คนตัดต่อแม่งก็ไม่ช่วย
อ่ะนี่เดี๋ยวถ้าเป็นแบบนี้คลิปมันสั้นแล้วคนดูเขาจะได้แล้วคนดูเขาดูคลิปเราไหมเนี่ย
โอ้
คลิปสั้นแค่เนี้ยเขาไม่คลิกมาดูหรอก
จะตายเพราะไอ้ตัว จะตายเพราะตัวนี้แหละทุกคนไอเด็กหัดเล่นไฟ พูดว่าตายชัวทุกคนตายชัว
ตายเพื่อน ตาย
ขอจบคลิปไป
เอ้ยอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ
เท่านี้ มีต่อ EP 2
อย่าเพิ่งจบไง
ก็มีต่อ EP 2มีต่อ EP 2นะ ยังไม่จบอีกเหรอ
ตัดไงตัด
ตัดตำเพื่ออะไรเนี่ย
เออจบก็จบไป
จบแล้ว ภารกิจนี้เราตายเหมือนเดิม
ตายที่0 เมตร
เอ้ยระยะทางบักชัว
ก็เราไม่ได้ขับรถไฟเนาะ
ใช่เหรอ เราคะเอ้ยเราไม่ได้ขับนี่หว่า ทำไมเราตายอ่ะ